ไปดูดีกว่า
เอาคนนี้ดีกว่าฮะ
ใครเอ่ย
เอาให้หลานๆดูนี่บอสอยากจะแกรมมี่มาบอกอยากจะมาค้นคว้าหาดาวลูกดวงใหม่
มาในย่านบ้านนี้เลย
ครับผม
เอามาดูหน่อย
บอสครับบอสบอสอากูอากู
โอ้โห ข้างหน้าเลยครับ สวัสดีครับอากูครับ ดีใจไหมครับที่ได้มางานนี้ อากูชื่ออะไรฮะชื่อจริง พี่เล็กเขาบอกถ้าใครทำเสียงคางคกไม่จ่ายค่าตัว
จริงเหรอ
เขาพูดอย่างนั้นเหรอ
พูดอย่างนั้นเหรอ
เมื่อกี้ทำเสียงอะไรฮะ
คางคกครับ
อ๋อขอเสียงกบหน่อยได้ไหมครับ
อับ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 
เสียงคางคก ขอเสียงกบ
อับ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 
เสียงเขียดทำได้ไหมครับ
เขียดทำได้
หลานนั่งอยู่ข้างหน้าบอกว่าขอเขียดสัก3 ตัว
โอ้ยตก
หลานให้รางวัลหลานให้รางวัล
มากครับขอให้โชคดี
นางฟ้าให้รางวัล
ขอให้โชคดีหลานนะ เนี่ย5 วันแล้วเพิ่งได้ติปเขานี่แหละ
ให้มึงตายไหมพ่อมึงไฟไหม้บ้าน
ช่างที่กูเช่าเขาอยู่
ขอเขียดสัก5 ตัวหน่อยได้ไหมครับ พี่เล็กบอกว่าฟังไม่ค่อยถนัดขอสัก10 ตัว
ฟังนะพี่เล็กนะ โอ้ย
กี่ตัวเมื่อกี้กี่ตัว
10แล้ว
อ๋อขอเสียงไก่แจ้หน่อยครับ
ไก่แจ้ก่อนนะขันต้องกระพือปาก
กระพือปีก
กูไก่ไม่ใช่คน
คนไม่ใช่ไก่
เอ๊ะ กระพือปีกก่อน
อันนี้เสียงอะไรครับ
ไก่แจ้
ขอเสียงไก่อูหน่อยฮะ
เปลี่ยนข้างกระพือ
ทำไมจ๊ะ
เพราะข้างนี้ปวดฟัน โอ้ย โอ้ย
เป็นไร
ลืมไปว่าปวดข้างนี้ โอ้ยโง่เว้ย
ไก่ไอเลยจ๊ะ
แม่กูไอเอง
ไก่แจ้ ไก่อู ไก่งวงได้ไหม
ไก่งวง
จ้ะ ไก่แจ้ ไก่อู ไก่งวง เสียงช้างได้ไหม เสียงช้างได้ไหม ช้างตัวเล็กๆช้างตัวน้อยๆเสียงหมาเลย เอาบ็อกเซอร์ตัวใหญ่ๆ บ็อกเซอร์ตัวใหญ่ๆเสียงช้าง เสียงหมา ขอเสียงกุ้งหน่อย
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
โอ้โห
ได้ไหมเอ่ย
เสียงเพราะจัดไม่มีเสียงตบมือ
ใจยังว่าง
เสียงคางคก เสียงกบ ไก่แจ้ ไก่อู เสียงช้าง ขอบคุณครับอุตส่าห์มอบรางวัลมาให้อีก200ให้เสียงไก่นะครับ ให้เสียงไก่หรือว่าให้ผมครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปวัดสวนแก้วนะฮะ
เอาไปมา
หลานกูอยู่หลาน
หลานมึงอยู่เยอะหลายที่กันเอาฝากก็หน่อย
ไก่แจ้ ไก่อู เสียงช้าง เสียงหมาเลย เห่าใส่คนนี้ ช้าง ไก่แจ้ ช้างเจอหมากินไก่เหยียบไก่แจ้
ไอพ่อมาทำด้วย แม่งช้างเหยียบไก่แจ้กูตาย
เท่านั้นยังไม่พอ
ใครจ๊ะ
ท่านรู้ว่าคนเมาอีก
ปล่อยเขา
ปล่อยเขาแต่นี่มีศิลปินอาโกจะมาเคลียร์ศิลปินในค่ายอาโกฮะ
อ้าวมาแล้วเหรอ
ที่มีปัญหากันอ่ะ
โอ้ยมีปัญหาแล้วนะ
ครับ
รู้แล้ว
ใครฮะ
บัวขาวปอประมุก
ไม่ใช่นักมวยฮะนักร้องเสกโลโซ
อ้าวแค่มัดมันมา
พบกับหนุ่มหน้าพระเอกเสกโลโซ
ว้าย
สวัสดีครับ
ว้าย
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ
เดี๋ยวครับอาจารย์ครับ อันนี้ใครฮะ
เสกโลโซฮะ
เสกโลโซหรือว่าหมัดหมาครับ
เสกโลโซ
เสกเองครับ
ครับพี่เสกเองครับ
เอาทำไมเขามาแค่นี้
คุณต้องเข้าใจฮะช่วงนี้ไม่อยากพบผู้สื่อข่าวไม่อยากให้สัมภาษณ์ฮะไม่อยากไปข่าวไปข่าวเลยแอบมา
กรุณาช่วยบอกพี่เสกด้วยนะครับ
ทำไมครับ
ทีหลังไม่ต้องแอบหรอกฮะ
เพราะอะไรฮะ
แค่เดินมาเนี่ยหัวไม่ถึงซอยเลย เดินโคตรไกลเลย
พี่เสกครับ
อะไรครับ
แฟนๆฝากถามมาฮะ
อย่าบอกนะคนนี้
แฟนทั้งหมดในงานเลยฝากถามว่าพี่เสกติดยาจริงหรือเปล่า
โอ้ยเสกไม่ได้ติด
ทำไมฮะ
เสกซื้อสด เสกมีตังค์เสกมีตังค์ชนทีเป็นแสน
ไม่ใช่อย่างนั้นเราเป็นไอดอลของแฟนเพลงแล้วเราไปเสพยาทำไม
ยอมรับว่าเสกเสพจริง
เหรอ
แต่เสกควบคุมมันได้ครับ
เสกควบคุมมันได้
ใช่
แล้วทำไมบ้านธัญรักษ์ควบคุมพี่เสกไม่ได้ล่ะครับ
ออกมานั้นเสกเสี้ยนเลยปีนกำแพงออกมา
ออกมาทำไมฮะ
ไม่งั้นดูบุหรี่ ปล่อยให้กูไปนั่งคุยกับนกอยู่เมื่อกี้
นกพูดไงนะ
ฮะ
นกพูดไง
ฮัลโหล ไม่รู้จะโทรหาใครไม่รู้
เหรอ นี่สาวๆเขาลือกันนักหนาเนี่ยว่าพี่เสกเจ้าชู้มีเมียหลายคนจริงไหมครับ
ยอมรับว่าเสกมีเมียหลายคนจริงแต่เสกเลี้ยงทุกคนนะครับ
อ่าฮะ แล้วแม่หลวงฟ้องหย่า500 ล้านพี่เสกยอมเขาไหม
500 ล้านในเรื่องจริง
อือฮึ
ถึงเสกจะยอมเสกเขาไม่มีให้มันหรอกครับ
อ่ะทำไมล่ะครับ
เพราะเสกเสพหมดแล้ว
เสกไปขยำข้าวกินนะฮะ
ใช่หิวเมื่อกี้
แล้วพี่เสกครับ
อะไร
ขอเพลงสักเพลงจัดให้ไหมเนี่ย
อยากฟังเพลงอะไร
แม่ว่า
แม่ว่า อย่าว่าแต่แม่ว่าเลย
ทำไมอ่ะ
เมียกูด่าทุกวันกูยังไม่ฟัง
แม่ว่ากันอะ
โปรดฟังให้เพราะ
ร้องให้เพราะนะครับเดี๋ยวไปรับรางวัลที่นกแก้วแล้วกัน
เต้นไม่ได้ดิท่า
อะไรเพลงช้าก็เต้นได้
แม้ว่าเธอจะไม่เชื่อใจหน้าตาร้ายๆอย่างฉัน แม้ว่าเธอไม่คิดมองกันก็ให้โอกาสฉันสักหน่อย อย่าฝากเสกสิ
ทำไมอ่ะ
เสกลืมเนื้อ
เจเขาขอเพลงของลูกนกสุภาพร
เพลง
คุณลำไย
ยังจำไม่เคยลืมเลยว่าเธอน่ะเตเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยมาเก็บเอาไว้ในใจเลยมา เจอดีมีคงไปเก็บลำใจไม่เลิกนะ เอ๊ะจะ เอ้ย เอากูไปเล่นบ้านไหม
มันพูดเก่งไหมล่ะ
ฮะ
พูดเก่งเหมือนนกแก้วไหมล่ะ
โอ้มันพูดได้แต่แค่ฮัลโหล
ก็ขอเพลงคุณลำไย
ก็เนี่ยคุณลำไยลูกนกสุภาพร
ไม่อยากฟังแบบลูกทุ่งอยากฟังแบบสตริงอะฮะ
ยังไงอะ
เอาเนื้อเพลงของลูกนกสุภาพร <coughs> คุณลำไยใส่ทำนองแม่ว่าของเสกโลโซ
แล้วมันจะเป็น
ลูกนกโลโซ
เออใครจะร้องได้
ถ้าร้องได้เดี๋ยวเจ๊เขาตบรางวัล
แล้วถ้าเกิดร้องไม่ได้
เดี๋ยวเฮียเขาจะลากไปตบข้างนอก
กูว่าเขาตบเฮียก่อนแน่เลย แล้วถ้าเกิดกูไม่ร้องอ่ะ
มึงเป็นตายเท่ากัน
ดนตรี
อ่ะฮะลองเพราะ
วันนี้ต้องขอบคุณวันเกิดของ
ครับโอฟูโมฮะ
ครับผมครับผม ครบรอบ 84
เหรอ
จำไม่เคยลืมเลือน
ลืมเลือน
คอยเตือนตัวเองเอาไว้
เอาไว้
ที่เธอเรียกฉันลำไยเก็บไว้ในใจเรื่อยมา
เก็บไว้ในใจเรื่อยมา
ชื่อนี้ก็มีทมไป
มีมอง
เรียกลำไย ทำไมเรานะ
เรานะ
เลยเห็นฉันบ้านนอกขอบนาเธอจึงมาเรียกคุณลำไย
ลำใหญ่
น้องกิฟเชอรี่
อุ้ยคือกระจก
น้องไม้ มีตังมากมาย ไม่ยอมเรียกกัน
เรียกกัน
เลยน้องแอ น้องอันน้องหันน้องบัว